ครับผมสวัสดีครับพี่น้องเมื่อสมองสุบอนครับ วันนี้พาพี่น้องมายามลอบครับ บรรยากาศยามเช้า ปลายฝนต้นหนาวครับพี่น้อง หลังจากที่ห่างหายกันไปด้นครับ น้ำขึ้นแห้งปลาบ่ถึกลอบก็เลยบ่ได้มาถ่ายให้พี่น้องเบิ่งครับบ่ได้มาลงคลิปครับ เช้านี้สิเป็นจะได้พี่น้องสิมานบ่สิมีลุ้นบ่ ไปครับพี่น้องไปลุ้นไปเบิ่งนำกันครับ สิมานบ่ มาปลูกมากิน เอาละครับพี่น้อง ปลาตองหนึ่งตัว ครับ ใส่สวยๆครับพี่น้อง ครับพี่น้อง ตองตัวหนึ่งครับ ครับ โอ้ถือของใหญ่เหรอพี่น้อง หางแดงครับหางแดงหางแดง พี่น้อง แล้วกล้องเราก็เป็นใจ มาแล้วครับมาแล้วเช้านี้ ตัวไซส์บิ๊กๆแล้วครับ อย่าดิ้นอย่าดิ้น ได้หักเงียงแล้วพี่น้อง ครับปลากดคังใส่สวยๆครับพี่น้อง ปลานางหนึ่งตัว ครับพี่น้องปลานาง มัดดากกระทิมพี่น้อง ครับพี่น้อง ปลาคังใส่สวยๆครับ ปลาเกร่งปลาเกร่ง โอ้ปลาช่อนตัวหนึ่งครับพี่น้อง ครับ ปลาช่อนไทยช่วยๆ มาแล้วพี่น้องมาแล้วมาแล้ว ได้เปลี่ยนแล้วครับเช้านี้ ไอ้เชี่ย ครับพี่น้อง ช่อน ปลานางตัวหนึ่งงามงาม ใหญ่แล้วก็นักเจ้าของพี่น้องเอ้ย ยกก็ยกยาก โอ้ปลานกเขาตัวหนึ่งครับ พี่น้องครับปลานกเขาใหญ่ ปลานางหนึ่งตัว โอ้โอ้ตกตก นี่ ครับพี่น้อง ปลานางหนึ่งตัว มัดดากแล้วก็ทิมครับพี่น้องบ่ได้มีพิธีรีตองหรอกครับใส่รอบ นี่ครับ นกเขาใส่สวยๆพี่น้อง ปลานางตัวหนึ่งครับ โอ้ยจะขีบใคร โอ้ปลากดหนึ่งตัวครับพี่น้อง บิ๊กกดบิ๊กกด พี่น้องเห็นบ่ครับ กดตัวหนึ่งครับพี่น้อง กดเหลียงกดเหลียง โอ้ยเต็มหน้า เต็มหน้าเต็มตา ตัดเงียงออกก่อนพี่น้อง อันตราย นี่ครับพี่น้องปรากฏ กดเหลียง ใส่สวยๆครับพี่น้อง สรุปยอดเช้านี้ครับ นี่ครับปลาช่อนตัวหนึ่งครับพี่น้อง กดตัวหนึ่งครับพี่น้อง เดี๋ยวไม่ได้กินแล้วครับ หวี ครับปลากดตัวหนึ่งพี่น้อง ปลาตองหนึ่งตัว ครับ ใส่สวยๆครับ นี่ครับ ปลาเคิงตัวหนึ่งครับพี่น้อง ปลาขาวแหน่ปลานกเขาแหน่ครับพี่น้องปลานางแหน่เช้านี้ ครับผม คลิปนี้ลาพี่ลาน้องส่ำนี้ครับ สวัสดีครับ ไปเบิ่งนำกันอีกเทื่อนึงอยู่บ้านครับพี่น้อง ครับเจียงสิเป็นคลิปติ นี่ครับพี่น้องเช้านี้เช้านี้ ปลานางเนื้ออ่อนก็ได้พี่น้องเช้านี้ โอเค